ครับเรามาต่อกันในส่วนของ อี พี ที่สอง ในส่วนของการสร้างโมเดล เอ่อ Landscape นะครับผม ก็มาที่ไฟล์ Material นะครับ เดี๋ยวเราไปไล่เปลี่ยน Material ที่เราได้ทำไว้ตอนแรกเนาะ ผมจะเอา Material ไอตัวที่เป็น ถนนนะครับ ผมจะใช้ถนนถนนคอนกรีตตัวนี้นะครับ มันมี texture เนาะ ค่อนข้างมี texture ผมจะเอาไปใช้กับงานถนนของเรานะครับ Clone V แล้วก็ย้ายแท็กไปที่ถนนนะครับ กด B bucket นะครับ ดูด กด B bucket แล้วกด alternate นะครับ ดูด material ขึ้นมาเนาะ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ กด B bucket เทนะฮะ fill ก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ผมจะเอาเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนตัวนี้เป็น material ที่เป็นตัวหนอนนะครับ ตัวนี้นะครับ Clone C ไปเนาะ Clone V นะครับ กด B bucket นะครับ ดูด material ขึ้นมานะครับ กด move ขึ้นมานิดนึงครับ เดี๋ยวจะลบไม่ได้เนาะ กด B bucket ดูด material ขึ้นมานะครับ double click กด B เทนะครับ double click นะครับ กด B แล้วเทนะครับ กด B แล้วเทนะครับ ก็จะ fill ประมาณนี้นะครับ เห็นตัวหนอน เห็นขอบฟุตบาทแยกกันเนาะ หน้าบ้านผมจะใช้เป็น fill กระเบื้องหยาบแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้าเราไม่ชอบเดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยน เปลี่ยนใหม่อีกทีนึงลองดูตอน render นะฮะ ผมขอใช้เป็น นี่เหมือนหน้าบ้านเลย เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ Ctrl C ไปนะครับ แล้วก็ Ctrl V เนาะ กด B bucket นะครับ กด alternate ดูดมานะครับ กด B และเทนะครับ กด B และเท อันนี้ไม่ใช่แล้ว ลบทิ้งได้นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ผมจะเอาเป็นมาที่ไฟล์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ เอาไอ้ตัวนี้ไปนะครับ ไอ้พวกนี้เป็น accessory ข้างนอกนะครับ ใช้ตกแต่งเนาะ อยู่ในไฟล์ที่ชื่อ tree นะครับ ทุกท่านก็ได้ไปเหมือนกันนะครับ ผมก็จะวางตัวนี้ไว้นะครับ ตัวนี้ผมจะแก้นิดนึงนะครับใส่เป็น สี เหลืองๆไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ ไปตั้งค่าให้เขาเรืองแสงเนาะ อันนี้เป็น component นะครับเวลาเราแก้หนึ่งตัวมันจะแก้ทุกตัวให้เรา กด remove นะครับ อันนี้ผมเผลอสร้างไปใน layer ถนนละแต่จริงๆไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราไม่ได้สร้าง layer เยอะนะครับมันไม่ได้ซับซ้อนนะครับ Ctrl C Ctrl V มานะครับ กด remove มา Landscape ทั่วไปนะครับไม่ได้มีอะไร ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะทำเหมือนอารมณ์จัดสวนตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้ถ้าเราจำไม่ไม่ผิดเนี่ยจำจำได้เนี่ยมันจะเป็นงานเหมือน ผนัง ตกแต่งของตัวโรงจอดรถ feel ประมาณนี้นะครับกด P push pull ขึ้นมา อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ย จะเอาระแนงตัวนี้มาคั่นเพิ่มนะครับ มาที่ไฟล์ของเราก่อนนะครับแบ่ง space นะครับผมจะแบ่ง space มัน ก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานิดนึงแล้วกันนะครับ เป็นจัดสวนสมมตินะครับ จัดสวน แล้วก็เอาเป็นระแนงตกแต่งนะครับ ไป copy ระแนงมานะครับ ตอนนี้ยังไม่รู้สึกหนักผมยังจะไม่ ปิดแท็กปิด layer เนาะ Material ในนี้เดี๋ยวผมขอดูก่อนผมจะเลือกปิดบางตัวไป อันนี้ลงแล้วลงแล้ว น่าจะประมาณนี้นะครับจริงๆงาน Landscape ไม่ได้มี detail อะไรมากมาย ขึ้นอยู่กับเราเราจะทำอะไรหรือเปล่านะครับอย่างสมมติเราจะทำพวก เเหมือนอะไรอะ เหมือน สระ สระว่ายน้ำสระโค้งอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ก็ทำได้นะครับ สมมติเดี๋ยวผมจะลองทำดู แต่ผมจะไม่ได้เน้นส่วนของงาน landscape เนาะ มุมมองมันไม่ได้ไอ้นี่นะฮะ สร้างเส้นโค้งมานะครับ ไม่ได้มีหัวสินด้านนี้ด้วยนะฮะ อะไรประมาณนี้สมมติถ้าเราจะทำเป็นเหมือนกับ ลู่วิ่ง ในสวนสาธารณะอะไรประมาณนี้นะครับแต่ผมไม่มีไกด์นะถ้ามีไกด์ก็ จะลองทำดูนะครับ นึกไม่ออกเหมือนกัน แต่ส่วนมากผมก็จะเอาไปเปลือยๆประมาณนี้นะครับแล้วก็เอาไปใส่ต้นไม้เนาะ โอเค ก็มาดูว่าเราอยากเอาอะไรเข้าไปตกแต่งในงานของเรานะครับ สมมุติว่าผมอยากเอานี้ไป ก็แค่กด คอนโทรล C ไปนะครับ คอนโทรล V แต่มันก็จะแปลกๆนะเพราะว่านะมันก็ไม่ไม่มันก็ได้อยู่ มีตัว นี่ปลูกอยู่บนฟุตบาทเหรอ ผมว่ามันแปลก ปลูกอยู่ข้างฟุตบาท ไม่ไม่เอาดีกว่านะฮะ เอาเป็นตัวระแนงนี้มานะครับเพื่อผมจะกั้นสเปซเนาะ เพื่อทำแนวของการจัดสวนนะครับ ก็ คอนโทรล C ไปนะครับ คอนโทรล V เนาะ ถ้ามันยาวเกินไปก็กด S เข้าไปนะครับ S scale อันนี้เป็น mock up เฉยๆ delete ทิ้งเลยก็ได้ ก็คือเราให้พึงรู้ไว้ว่าเดี๋ยวมันจะมี ไอ้ตัวนี้อยู่ข้างหลังนะครับ Ctrl C Ctrl V แล้วก็ rotate เขานะครับ กั้น space ขึ้นมา แล้วทำเป็นเหมือนงานจัดสวนอยู่ตรงนี้สักนิดนึงนะครับ ไม่รู้จะเข้ากับตัวบ้านไหม ลองดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูตัวอย่างว่าไอ้พวกนี้มันทำยังไงนะครับ ไอ้ต้นไม้โค้งนี่ก่อนแล้วกันนะครับต้นไม้โค้งเนี่ย จริงๆเอาต้นไม้มาวางเป็นทีละต้นได้นะครับ ถ้าเรามีต้นไม้ไฟต้นไม้เยอะๆแบบเนี้ยก็เอาต้นไม้มาวางมาวางแต่มันจะหนักเนาะผมแนะนำว่าเอาไปใช้ object ของ อใน ตัวโปรแกรม Render ดีกว่านะครับในโปรแกรม Render เขาจะมี object อยู่แล้ว Object หมายถึงว่าเป็นของตกแต่งเขานะครับเป็นคนเป็นต้นไม้เป็นรถอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่อันนี้อันไหนเรามีผมก็จะมาวางมาวางก่อนเป็น mock up เนาะเสร็จแล้วที่เหลือเดี๋ยวเราไปทำต่อในตัว Render ของเรานะครับ ผมอยากให้มันมี feel หญ้าขึ้นต้นไม้ขึ้นขึ้นหน่อย ก็มาวางเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีเทคนิคอะไรพิเศษ Ctrl C Ctrl V นะครับ โรเตทเขานิดนึงนะครับ เอามาแปะฝั่งนี้ด้วยนิดหน่อย ให้มันเกาะตัวไม้ขึ้นนะครับ กด move เข้าไป ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยว มาดูตัวนี้อ่ะพื้น ถ้าเราไม่ทำไอตัว เขาเรียกอะไร พื้นทางเดินนะครับ มันก็จะมีหญ้าทะลุขึ้นมาเนาะ ผมก็จะไปที่ตัวนี้แล้วก็สร้าง พื้นทางเดินแล้วกันนะครับ พื้นทางเดิน พื้นทางเดินส่วนมากน่าจะ สี่สิบห้าคูณสี่สิบห้า นะครับ ก็พิมพ์ ศูนย์จุดสี่ห้า ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับ แล้วก็ push pull ขึ้นสักจุดศูนย์ห้านะครับ กด P push pull จุดศูนย์ห้า แล้วก็เลือก material ลงสักตัวหนึ่งนะครับ เอาเป็น ตัวนี้แล้วกันนะครับ โอ้แปลกเลย ตัวนี้จะซ้ำไหมเนี่ย material ก็ ปิดไปละ โอเค ไม่เป็นไร make group นะครับ กด M move สมมุติว่าเราอยากวางให้มันโค้งๆแบบนี้นะครับ สร้างเส้นไกด์ขึ้นมาก่อนนะครับ เส้นไกด์ก็อารมณ์ประมาณสัก อะไรประมาณนี้นะครับ ให้อยู่ในแนวราบนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้ไปวางแปะนะครับ แล้วก็หมุนเขาเนาะ ใช้ตัวนี้โรเตทไปนะครับ คลิกจุดที่หนึ่ง คลิกจุดที่สองนะครับ แล้วก็โรเตทเขาเนาะ หมุนมา ก้อนที่สองเนี่ยผมแนะนำว่า เดี๋ยวเราสร้างก้อนที่สองขึ้นมาก่อน แล้วก็ make group นะครับ make group อีกทีหนึ่งนะครับ ค่อยๆสร้างไปนะครับ Rotate นะครับ มันเป็นงานศิลปะเนาะจริงๆเราต้องรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบของ ไม่รู้นะผมไม่มีความรู้เรื่องสวนเลย อ่าเรียกเรียกว่าไงอะ องค์ประกอบของ ต้นไม้งี้เหรอ แต่ก็จะพยายามจะทำให้ดูเป็น mock up นะครับว่าเราถ้าเราจะขึ้นโมเดลกับงานประมาณเนี้ยจะต้องประมาณไหนอะไรไงเงี้ย อ่ะประมาณนี้นะครับก็คือสร้างไกด์ขึ้นมาเนาะ เสร็จแล้วก็ เอามาสักสองชุด มันอาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะนะฮะแต่ก็จะทำให้ให้ดูว่ามัน มันทำประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วกด move ขึ้นไปนะครับ drag เข้าลงนะครับ ใช้อ่ะผมติดคำว่า drag อีกแล้ว สงสัยไม่ได้สองชั้น คลิก ได้ทีละชั้นนะครับ เมื่อกี้เราเดี๋ยวลอง มันได้ทีละตัวนะครับก็กด drag ลงไปนะครับ ถามว่าทำไมต้องกด drag ลงไปถ้าไม่ drag เนี่ยเดี๋ยว เเรียกว่ายังไง ตัวแมทของหญ้ามันจะทะลุขึ้นมานะครับ ทะลุตัวคอนกรีตนะซึ่งมันมันไม่ได้นะครับปกติมันไม่มี หญ้าไหนทะลุคอนกรีตขึ้นมาได้เนาะ มันก็จะตลกตลกกด B bucket นะครับ ดูดสีตัวนี้มาเนาะแล้วก็ เข้าไปเทนะครับ เพื่อให้พวกนี้มันไม่มีหญ้าขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็ ย้ายเข้ากลับลงไปนะครับกด move ประมาณนี้ make group อีกสักทีนะครับ เป็นชิ้นย่อยๆไม่ไม่ชอบ อย่างที่แจ้งไปถ้าสมมติ จริงๆ feel ประมาณนี้มันควรจะต้องมีอะไรมาเบรกเนาะ เอานี้มาคั่นมันก็จะตลกตลก ผมสร้างเป็นต้นไม้ กลมๆลองดูนะฮะ Offset นะครับ จริงๆผมต้องไม่สร้างในนี้กด E สร้างข้างนอกนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ offset เข้ามาสัก จุดห้านะครับ กด P push pull ขึ้นมา สัก จุดห้าเหมือนเดิม delete ตรงนี้ทิ้งนะครับ ผมจะ มันเป็นจุดเบรกที่แปลกๆเนาะ เดี๋ยวเลื่อนเข้าไปนะครับ กด M move กด P push pull ขึ้นมานะครับ ซ้อนกันช่างมันไม่เป็นไร จุดห้า ผมจะทำให้ดูว่ามันมันมีความแตกต่างกันระหว่างของต้นไม้ที่เรามาใส่กับอันนี้นะ แล้วก็ใส่ material ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ ไปที่ เอาแมทตัวนี้ใส่เข้าไปก่อนนะครับ make group นะครับ ขอดูหน่อย เดี๋ยวผมจะเอาเก้าอี้มาสักตัวนะครับ เอาเซตนี้ไปตกแต่งนะครับ ถ้ามีต้นไม้ที่เราชอบจะเอาต้นไม้ข้างในนี้ไปตกแต่งเลยก็ได้นะครับ แต่ มันหนักนะครับ มันจะค่อนข้างหนักเนาะ ค่อยไปหา object ข้างในก็ได้นะครับ มีเก้าอี้ข้างในสมมติผมจะเอาให้มันใกล้เคียงที่สุดจากตรงนี้เลยนะกันนะครับ ก็ Ctrl C จากตรงนี้ไปนิดนึง ตัวไหนขาดเหลือค่อยไปเอาข้างหน้านะครับ Ctrl V เนี่ยก็ได้ซีนอีกซีนหนึ่งที่เสริมตัวบ้านเข้ามา ตรงนี้ใส่เป็น ต้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ผมไม่รู้จักต้นปลงด้วยปลังปลงน่าจะปลงมั้งครับ จริงๆควรจะสร้าง tag layer ของ ต้นไม้เฉพาะต้นไม้นี่ขึ้นมาอันหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่ามันหนักเนาะ โอเค ต้นไม้ต้นนี้เดี๋ยว ตรงนี้มันไม่ควรวางกับพื้นอย่างนี้เนาะ ผมก็จะ สร้างเหมือน เขาเรียกอะไรอะ กระบะเหรอ กด B นะครับ กด Alternate ดูตัวนี้มาเท แล้วก็สร้างจากข้างนอกนะครับ สร้างกรอบพื้นที่ที่เราจะ push pull ขึ้นมานิดนึง จุด หนึ่ง จุดหนึ่ง แล้ว push pull ไปสักจุดศูนย์ห้า จุดศูนย์ห้า เอาเป็น คอนกรีตตัวนี้นะครับ แต่ข้างในใส่เป็นทราย นี่ไหม ไม่โดนครับ ไม่กรุ๊ปผมไม่มีไม่ค่อยมีไอเดียจริงๆครับในงานพวกนี้ เดี๋ยวจะลองเสพแล้วเดี๋ยวถ้า ตลกไหม ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็คือเป็นการแบ่งสเปซนะครับ เมื่อกี้ดูดีกว่าผมว่าลบทิ้งไป พอดีลูกค้า request มาก็อยากจะ ทำให้ลูกค้าดูนะครับว่ามันทำได้อะไรประมาณไหน กด move เนาะ ผมสังเกตเห็นแล้วว่ามันไม่เท่ากัน ดูซิมีอะไรตกแต่งได้อีกนะครับ งานตกแต่งภายนอกผมจะไม่ได้เยอะเนาะ เพราะว่า มันมันไม่ใช่สายงานของผมโดยตรงนะฮะ ต้นไม้พวกนี้เดี๋ยวค่อยไปเอาใน Object ของโปรแกรม Render อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ต้นไม้ต้นนี้ Ctrl C เอาไปวาง ข้างๆต้นปรงน่าจะพอได้ เพราะมันเป็นต้นไม้แบบ เหมือนกับ ต้นไม้คู่บ้าน ปลูก ได้ไหมไม่แน่ใจ โอเค ทุกท่านเดี๋ยว สำหรับงาน Landscape ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยว นะ เดี๋ยว ลบทิ้งนะครับ พวกไกด์ที่เหลือเนาะอะไรที่ไม่เกี่ยวลบทิ้งนะครับ ผมจะเอาประมาณนี้แหละครับ แล้วก็เดี๋ยวไปตกแต่งเพิ่มใน ตัวโปรแกรม Render เนาะ Save นะครับ ไฟล์ Save As นะครับ Save ทับตัวเดิมไปเลยนะครับ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องมีหลายตัวแล้ว Landscape แล้วก็ใช้เป็น SketchUp เวอร์ชันสองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็กด Save เลยนะครับ เขาจะถามว่า Save ทับเลยไหมกด Yes นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยว เราไปส่วนของ งาน Render นะครับผมสำหรับ ในตัวของ SketchUp ผมขอเบรกถึงแค่นี้นะครับ โอเคครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ